วันนี้แชมเปลี่ยนใจไม่ไปแล้ววันนี้แชมเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วทีนี้เราจะมาใส่เปียงตัวบีมาตัวโรบูเลยวันนี้ที่เนวันนี้ทีเน่แชมปจะมาฉันจะมาเปลี่ยนใจสวาก็ใส่เปียงนะเปลี่ยนสวากะเปียงนะใจสวากะใส่เปลี่ยนใจใส่เปียงเนี่ยมาสวาอันเนี้ยสักันร้อง ไปตัวตี่เล่อสวา already บ่เนากัที่สองประโยจีเรเช่นวันนี้ทีนี้บ่เนาะเรีนาากาลงเนอาไรไไปตัวนี้ง change subject ไปเปลี่ยนใจไปใน object นี kids, ่วันนี้แชนเปลี่ยนใจทีนี้เราจะมาสิ่งตางตัวไปไม่ไปเล่อไม่ไปสวามาตัวมาตัวบ่เนะเลสว่า be p e o ม l ว มาตัวรอบูวโนีิส่งตาสกันลงรีบบอกไม่ไปแล้ววันนี้ฉันเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วจะอยู่ยายทิ้งไป